สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบ้านบอนสีสวนนางรองนะครับ วันนี้เรามีชายชลมาจำหน่ายนะครับ ราคาหลักสิบแล้วก็หลักร้อยครับ ตามหน้าไม้เลยครับ ต้นแรกนะครับ ต้นนี้100 บาทครับ ส่วนต้นที่2ก็100 บาทเหมือนกันครับ ต้นนี้มี2ต้นนะครับ มีหน่อมาแล้ว2ต้น ต้นนี้เอาไป120ครับ มี2ต้นนะครับ ส่วนต้นนี้ก็100ครับ นี้ต้นที่5ก็ต้นนี้ต้นใหญ่หน่อยครับ100 บาทเหมือนกันครับ ส่วนต้นนี้ต้นที่6ครับ90 บาทครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ ป้ายสวยมาก ต้นนี้ต้นที่7ก็90 บาทครับ นี่ครับ หน้าไม้สวยๆราคาขนาดนี้หาไม่ได้แล้วครับเนี่ย สวยมากครับต้นนี้ อันนี้ต้นที่8ครับ ก็90 บาทครับ ต้นนี้ สนใจทักที่เบอร์ด้านบนได้เลยครับ แอดไลน์ที่เบอร์ด้านบนมาได้เลยครับ ลูกค้าอยากสอบถามต้นไหนก็ทักมาได้ครับ เรามีสำรองอยู่ครับ เยอะเลย ส่วนนี้คือชุดที่2นะครับ อันนี้ต้นแรก100 บาทครับ ต้นที่2ต้นนี้ก็100ครับ ต้นที่3ต้นนี้มี2ต้นนะครับ มี1หน่อ นี่ครับ กัดสีสวยมาก เอาต้นนี้120ครับ ส่วนต้นนี้ต้นที่4นะครับ90 บาท ต้นที่5ครับ ต้นนี้มีอยู่2ต้นครับ 120ครับต้นนี้ ต้นที่6นะครับ กัดสีสวยๆเลยครับต้นนี้ ต้นที่6 100 บาทครับ ต้นที่7ต้นนี้เอาไป90 บาทครับ ต้นที่8ต้นนี้ก็90 บาทครับ นี่ครับกัดสีสวยๆเลย ส่วนนี้ต้นที่9ครับ ต้นที่9ก็100 บาทครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์มาที่ได้เบอร์ด้านบนเลยนะครับ หรือโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ ทางเรามีชุดสำรองอยู่นะครับ เพียงพอต่อทุกคนที่ต้องการแน่นอนครับ ชุดไหนที่เรายังไม่ได้เอาลงเรามีอยู่ในตู้นะครับเราลงเป็นชุดครับ หรือท่านอื่นสนใจต้นอื่นก็สอบถามมาได้ครับสวนเรา พอมีอยู่ครับ ครับส่วนนี้คือชุด3ครับกระถาง6เลี้ยงนอกตู้ครับชุดนี้ มาเริ่มที่กระถางแรกนะ กระถางแรกเอาไป200 บาทครับ สวยๆเลยครับ กระถางนี้เอาไป170 บาทครับ กระถาง3ก็170 บาทเหมือนกันครับ กระถาง6นิ้วนะครับ อันนี้กระถาง4อันนี้กระถางที่4ครับ6นิ้วครับ สวยมากครับต้นนี้ กัดแดงแจ่มๆเลย ต้นนี้เอาไป200 บาทครับ ส่วนนี้ต้นที่5ก็170ครับ ต้นนี้ ส่วนนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะครับ ด่างมาแล้วครับเนี่ย ต้นนี้เอาไปถ้าใครรับเอาไป140ครับ ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถทักมาสอบถาม ได้ที่เบอร์ด้านบนเลยนะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้ครับที่เบอร์ด้านบน ต้นที่เราลงขายไว้เรามีสำรองอยู่ทุกชุดนะครับ เราขายเป็นชุดครับ ไม่ได้ลงหมดทั้งหมดครับ บางต้นที่มีเหลือก็อยู่ในตู้ครับ หรือท่านไหนสนใจต้นอื่นสามารถทักมาสอบถามได้ครับ ค่าส่งเหมา70 บาทครับ ปลายทางบวกเพิ่ม 20 ครับ ครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ